ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับผม พิเศษ ห้าสิบบาท อย่างเยอะ พิกัดซอยพูนเจริญ กมสิบหก บางพลีสมุทรปราการครับผม หอมไข่ปิ้ง หอมหอม มากินด้วยกันครับ สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวทศอีกแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยกันครับ แซ่บๆด้วยกันครับ จัดไป ได้หลายแฮงครับผม ไข่ปิ้งครับ เส้นเล็กครับผม แซ่บแฮงครับ ได้หลายพร้อม มาครับมา ได้หลายแฮง แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพิเศษ ห้าสิบบาท ได้บักหลาย เบิ่งเนื้อมันครับ น่ากินบ่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เนื้อมันนะ คัก มาครับ อืม แซ่บ ขอบคุณครับ ที่รับชม